สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับช่องน้าบรูซพระเครื่องนะครับ วันนี้มีรายการพระ ที่น่าสนใจอีกองค์หนึ่งของหลวงพ่อพานมา ส่องให้ชมกันนะครับ เป็น เป็นรูปหล่อลอยองค์ขนาด ห้อยคอนะครับ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวส่วนรายละเอียด รายละเอียดเพิ่มเติมจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูในคลิปเพิ่มเติมนะครับ
พระรูปหล่อลอยองค์จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยมีรายละเอียดดังนี้ รูปหล่อลอยองค์รุ่นแรกประกอบด้วย หนึ่ง รูปหล่อเนื้อทองคำจำนวนการจัดสร้าง แปดสิบสี่ องค์ สอง รูปหล่อเนื้อเงินจำนวนการจัดสร้าง หนึ่งร้อยแปด องค์ สาม รูปหล่อเนื้อทองผสมจำนวนการจัดสร้าง หนึ่งพันสี่ร้อย องค์ หล่อลอยองค์ฝังตะกรุดรุ่นสอง จัดสร้างโดยอาจารย์ไพโรจน์ประกอบด้วย หนึ่ง รูปหล่อลอยองค์ก้นสอดตะกรุดเงินจำนวนการสร้าง หนึ่งพัน องค์ สอง รูปหล่อลอยองค์ก้นสอดตะกรุดทองแดงจำนวนการสร้าง หนึ่งพัน องค์
ซึ่งรุ่นนี้นะครับ ซึ่ง หล่อลอยองค์ขนาดห้อยคอ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รุ่นนี้นะครับ รูปหล่อ จะมีด้วยกันสองรุ่นด้วยกันก็คือ รุ่นแรกแล้วก็รุ่นสองนะครับ ที่เราจะส่องกันวันนี้เป็น รุ่นแรกครับ เนื้อเงินนะครับ รุ่นแรกเนี่ย ท่าน จัดสร้าง ด้วยกันสามเนื้อด้วยกันนะครับ เป็นเนื้อทองคำ เนื้อเงิน และก็เนื้อทองผสมนะครับ รุ่นแรก ส่วนรุ่นสองก็จะมีเนื้อเดียว แต่ว่าสอดตะกรุดเป็นคนละแบบ รุ่นแรกที่เราจะดูกันเป็นวันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ รุ่นแรก เนื้อเงิน รุ่นแรกจัดสร้างเนื้อทองคำนี้จัดสร้าง แปดสิบสี่ องค์ เนื้อเงินจัดสร้าง หนึ่งร้อยแปด องค์ แล้วก็เนื้อทองผสมจัดจัดสร้าง หนึ่งพันสี่ร้อย องค์เท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับรุ่นแรกที่ จัดสร้าง โดยเฉพาะเนื้อทองคำ แปดสิบสี่ องค์ แล้วก็เนื้อเงินแค่ หนึ่งร้อยแปด องค์ เท่านั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาส่องดูเนื้อเงินกันนะครับ ว่ามี ผิวพรรณวรรณะหรือ ผิวพรรณวรรณะขององค์พระเป็นยังไงกันบ้างครับ จะได้ดูไว้ติด จำไว้ติดตาตึงใจจะได้ เล่นหากันได้สบายใจนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาส่องดูกันก่อนนะครับ รุ่นเนื้อเงิน หลวงพ่อพานรูปหล่อ หล่อนะครับ อ่า นี่ครับ นี่เลยนะครับ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อเงินจัดสร้างเพียง หนึ่งร้อยแปด องค์ นะครับ ด้านหน้า จะเห็นว่าจะพิมพ์ว่าหลวงพ่อพานนะครับ ซึ่งหลวงพ่อพาน นั่งขัดสมาธิอยู่นะครับ แล้วก็ ยันตรงสังกติอันนี้เป็นหล่อนะครับเป็นหล่อหมดเลยนะครับ รูปหล่อ แขนก็จะ ทะลุไปด้านหลังนะครับ ด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อพานด้านหลังเนี่ยเขียนว่าวัดเฉลิมราชนะครับ โป่งกะสัง นะครับเฉลิมราชโป่งกะสัง ดูเนื้อหา กันรอบๆก่อนนะครับ ส่วน รอยตัดก็จะเป็น รอยตัดก็จะเฉียงประมาณนี้นะครับเฉียงประมาณนี้นะครับ รอยตัดก็จะเฉียงประมาณนี้ นี่เนื้อเงินสร้าง เพียงแค่ หนึ่งร้อย แปดองค์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาส่องดูรายละเอียดกันครับ องค์ก็ขนาดห้อยคอนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ กำลังดีนะครับ เนื้อหาสาระก็จะประมาณนี้นะครับ จำเนื้อไหมครับลงริ้วจีวรนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง รายละเอียดเนื้อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ริ้วจีวรต้อง เนื้อหาและริ้วจีวรต้องประมาณนี้นะครับ เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านบนด้านข้างนะครับ ต้องจดจำนะครับอาศัยการจดจำแล้วก็จำให้ขึ้นตา จำพิมพ์จำตัวอักษรตัวหนังสือให้แม่นยำนะครับ ของเก๊ก็จะมี เก๊เหมือนกันนะครับแต่ว่าเก๊ยังไม่เหมือนนะครับเก๊ยังไม่ได้นะครับ นะฮะ ดูง่ายครับ ของแท้ก็จะดูง่ายๆอย่างนี้เนื้อมหามวลสารก็จะประมาณนี้นะครับ เนื้อเงินก็จะประมาณนี้ นะครับ จัดสร้างน้อยครับเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดองค์เท่านั้นนะครับหลวงพ่อพานวัดโป่งกะสังนะครับ เทพเจ้าแห่งเทือกเขาตะนาวศรีนะครับ สายเหนียวนี่รู้จักกันทุกคนนะครับ สายเหนียวรู้จักท่านดีนะครับ นี่ครับก็เอามาให้ดูประมาณนี้นะครับ จะได้จดได้จำ พิมพ์พระแล้วก็เนื้อหา นะครับ ส่วน ราคาเล่นหากันตอนนี้ก็แล้วแต่สภาพนะครับ สวยๆมีใบเซอร์มีประกวดผ่านรางวัลมาก็จะแพงหน่อยนะครับ พระของหลวงพ่อพาน ช่วงหลังมานี่ราคาขึ้นเกือบทุกรายการเลยนะครับเพราะว่าท่านสร้างมาเยอะนะครับ จริงๆท่านสร้างพระมาเยอะนะครับ ยกเว้น ตะกรุดคู่นะครับ ขวัญใจมหาชนอันนั้นท่านสร้างเยอะเพราะท่านอยากให้ทุกคนได้นะครับ รุ่นอื่นๆของท่านก็สร้างมาเยอะนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมี พระรุ่นอื่น มา ให้ส่องมาให้ศึกษากันอีกที นะครับยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณสวัสดีมากครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ